สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา ตอบคำถามเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่สอบถามผมเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ย วันนี้เลือกตัวอะไรดีเลือกนู่นนี่ยังไงดีนะครับ เพราะว่าวันนี้มันมีในส่วนของการเลือกที่จะตีเจ้าตัวอาชูล่ากับตัวของไทชะนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับอาชูล่านะครับไม่ต้องวิเคราะห์อะไรนะครับ ก็มาดูกรอบของมันนะครับ กรอบมันได้อะไรนะครับ กรอบมันก็ได้เหมือนไอ้ที่เป็นโซ่ของมันอะ ขยับแบบมีไฟนิดๆหน่อยๆนะครับ แบบว่าเปลวเพลิงแห่งความแค้นอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไทชะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดอกบัวนะครับ นี้น่าจะเป็นแบบดอกบัวแห่งความรักนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่ใครจะอวยอะไรนะครับ โอเค ก็มีหลายท่านสอบถามผมเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ย เลือกอะไรดีนะครับ เลือกอย่างงู้นยังไงดีนะครับ แต่มันไม่ใช่ถามว่าเลือกอะไรดีหรอกถามผมนี่แหละว่าผมอ่ะจะเลือกอะไรดีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ผมอยากจะถามทุกคนว่า ทุกคนมีความเชื่อปะ เออแค่นั้นแหละ คุณมีความเชื่อหรือเปล่าพี่ตูนบอดี้สแลมบอกไว้ ถ้าเรามีความเชื่อ คิดนะเว้ยถ้าเราเลือกกรอบอาชูล่าปุ๊บ rate อาชูล่า อาชูล่าก็จะมาหาเรา เออ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะแต่ว่าผมว่าผมมีความเชื่อว่ะ ความเชื่อมั่นเท่านั้นอะที่จะทำให้เราไปต่อจัดไป <laughs> นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยาก เอาตัวอาชูล่านะครับ ก็กดรีนะครับ แล้วก็มาเลือกไอตัวของไทชาก็ได้นะครับ ไม่อยากได้ก็กดรีนะครับ แค่นั้นเองเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าเฮ้ยเลือกแล้วจะ fix เลยนู่นนี่นะครับ มันก็ยังกดรีแล้วก็มาสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรนะครับเนาะไม่ต้องไปตกใจนะแบบบางคนแบบบางคนรีบๆกดกดเข้ามาปุ๊บกด confirm ไปนะครับ ไอ้กดจอยไปนะครับเอ้าเฮ้ยอยากเลือกอาชูล่ากดรีนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ <laughs> โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีความเชื่อแบบผมนะครับ จัดอาชูล่าปะ <laughs> ความเชื่อวะ ความเชื่อเท่านั้นที่ฉันยังมีไม่พอ เอ้ยไม่ใช่ดิอันนั้นเป็นความกล้า <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็คลิปสั้นๆประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดช่วงเย็นๆผมว่างๆเดี๋ยวจะทำไอ้ตัวของ ข่าวลับข่าวใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ เย็นนี้นะครับ ไม่แน่ใจจะไลฟ์เปล่านะอืมถ้าเกิดสักเที่ยงคืนสิบนาที เที่ยงคืนยี่สิบผมยังไม่ไลฟ์ก็ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าน่าจะขี้เกียจ <laughs> ต้องดูนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไลฟ์อะเที่ยงคืนสิบเที่ยงคืนยี่สิบก็ไลฟ์แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเที่ยงคืนสิบประมาณสิบ สิบห้าเนี่ยยังไม่ไลฟ์ก็น่าจะไม่ได้ไลฟ์แหละนะครับ โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับ คุณมีความเชื่อหรือเปล่า ถามใจตัวเองดูนะครับ ไปละ